อยากเริ่มต้นออนไลน์แบบไม่ต้องใช้เงิน สิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องของการสร้าง branding การที่เรามี personal branding หรือความมีตัวตนนี่แหละค่ะ มันจะทำให้ลูกค้าเชื่อถือเรา แล้วจะทำให้เราขายของได้ โดยที่ยังไม่ต้องยิง ad ก็ได้ค่ะ เราจะต้องทำยังไงที่จะทำให้คนเชื่อถือเราตั้งแต่เห็นที่ Facebook ของเราแล้ว ข้อแรกค่ะ เริ่มตั้งแต่ชื่อ Facebook เลยค่ะ ชื่อ Facebook หรือว่าชื่อเพจของคุณเนี่ยตั้งเป็นชื่ออะไร อย่าใช้ชื่อเล่น อย่าใช้ wording ที่มันดูเป็นคำที่มันไม่น่าเชื่อถือค่ะเราใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงไปเลยค่ะ สุประวีอ่อนศรีแล้วก็ใส่ชื่อเล่นว่าโค้ชดาค่ะ สอง รูปโปรไฟล์ค่ะ รูปโปรไฟล์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อของจากเราค่ะ อันดับแรกเขาอาจจะเข้ามาส่องที่หน้า Facebook เราก่อน ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ ไม่ใช่หน้าเราค่ะ แต่เป็นรูปน้องหมา รูปน้องแมว รูปดอกไม้ หรือแม้กระทั่งรูปสวนหน้าบ้านของเรา มันยืนยันตัวตนไม่ได้ว่าเนี้ยคือเราจริงๆค่ะ ปกของ Facebook ด้านบนนี้เลยค่ะ ใส่รายละเอียดไปเลยก็ได้ค่ะว่าร้านค้าของเราเนี่ยเป็นร้านอะไร เราขายสินค้าอะไร ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่โฆษณาฟรีๆที่ Facebook เขามีไว้ให้เราใส่รูปเราไปค่ะ ใส่ชื่อเราลงไป ให้ใส่ข้อความสั้นๆ ชัดๆ ให้คนเห็นปุ๊บรู้เลยว่าร้านเนี้ยคือร้านของคุณ คุณขายอะไร สิ่งต่อมาที่คุณต้องโฟกัสก็คือ สิ่งที่คุณโพสต์ลงไปที่หน้า Facebook ส่วนตัว คอนเทนต์ที่โพสต์เนี่ยแต่ละวันโพสต์อะไรคะ โพสต์ด่า โพสต์บ่นค่ะ โพสต์อุบัติเหตุ โพสต์อะไรที่มันน่ากลัวลงไปค่ะ เราไม่ต้องโพสต์ลงไปก็ได้ค่ะ คอนเทนต์ที่เราควรจะโพสต์ลงไปควบคู่ไปกับการขายสินค้าบนหน้า Facebook ส่วนตัวหรือหน้าเพจก็คือเรื่องของ mindset ค่ะ เรื่องของความคิด ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิต ข้อคิดคำคมการแนะนำอะไรต่างๆ ฝึกเอารูปค่ะกับข้อคิดคำคมให้มาอยู่ในรูปเดียวกันนะคะ ทุกๆเช้าแทนที่เราจะโพสต์ขายค่ะ ใส่ข้อคิดคำคมแรงบันดาลใจเข้าไป สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความสม่ำเสมอ หลายๆคนเลยนะคะ บอกว่าเวลาที่ทำ Facebook หรือทำเพจเนี่ย คือชอบปล่อยให้ Facebook หรือว่าเพจเนี่ยมันร้าง บางทีลูกค้าหรือคนที่เขาเข้ามาดูเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าธุรกิจของเราอ่ะยังรันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าโพสต์หนึ่งโพสต์เราหายไปหนึ่งสัปดาห์หายไปหนึ่งเดือน แชร์แต่คอนเทนต์ของคนอื่นมา มันดูเป็น skimmer ค่ะ มันดูไม่น่าเชื่อถือคำว่าสม่ำเสมอไม่ได้หมายความว่าวันละหลายๆโพสต์เสมอไปค่ะ วันละโพสต์สองวันหนึ่งโพสต์สามวันหนึ่งโพสต์แต่ทำอย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อกันไปเรื่อยๆ เอ ไอ ของ Facebook ค่ะ เขาจะช่วยเราจะมองเห็นว่าคุณคือลูกรักของเขา คุณคือตัวจริงของเขาค่ะ มันคือสิ่งฟรีๆที่เราสามารถสร้างเองได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินในครั้งแรกตั้งแต่เราเริ่มต้นทำออนไลน์ ดาเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เริ่มต้นทำออนไลน์แบบนี้มา ฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำออนไลน์นะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะทุกคน คอนเทนต์นี้มีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้พี่น้องออนไลน์ของเราด้วยนะคะ